วันหยุดของใครหลายๆคน ฝนตกชุ่นฉ่ำเลย ดู ดอกไม้ผลิบานแล้ว ฝนตก ฝนตก สุขสันต์วันอีสเตอร์ทุกคน เทศกาลกินไข่มาแล้ว นะ
เป็นไงล่ะตื่นเช้ามานึกว่าอากาศจะแดดออกจะร้อนหน่อยที่ไหนได้ฝนตกแต่ทุกคนจริงๆวันนี้วันหยุดใช่ไหมแล้วอ่ะจะไปเดินแบบข้างนอกอะไรอย่างนี้ไงทุกคนทำกิจกรรมข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นไงล่ะฝนตกทุกคนจ๋าก็เลยเปลี่ยน plan ใหม่เข้าห้างดีกว่าก็เลยอเล็กเขาก็เลยพาขับรถไปนู่นห้างในสต็อกโฮล์มนู่นแต่ทุกคนก็ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ50นาทีได้เนาะก็คิดประมาณเอาชั่วโมงนึงอะ นั่นแหละประมาณนั้นนะทุกคน ก็ไปถึงก็บ่ายโมงแล้วเนาะก็เลยแบบว่าให้ลูกกินมื้อเที่ยงก่อนส่วนแม่นั้นไม่ได้กินนะทุกคนเพราะว่ากินข้าวไปแล้วไง <laughs> กินข้าวไปแล้วก็เลยแบบไม่หิวก็เลยแบบว่าบอกลูกไว้ว่าเดี๋ยวรอกินกาแฟอย่างเดียวเดี๋ยวกินกาแฟแล้วก็ กินขนมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเพราะว่ากินข้าวไปแล้วก็เลยให้ลูกสั่งเป็นวันนี้เขาเข้าร้านไอ้นี่ <laughs> ร้านอาหารอิตาเลียนเนาะก็เป็นของแมทธิวนี่เขาสั่งเป็นพาสต้าเนื้อจ้ะส่วนของอเล็กนี่เป็นพาสต้าปลาแซลมอนจ้ะแล้วก็ที่เห็นอเล็กฉีกนั่นก็คือ เป็นขนมปังกระเทียมจ้ะเบลเลอร์เลยทุกคน <laughs> จริงๆก็ผิด plan อีกเหมือนกันทุกคนคนแน่นมากขนาดห้างนี้คือห้างMall of Scandinavia เนาะมันชื่ออย่างนี้แหละทุกคนหยุดพร้อมกันไงทุกคนเลยที่ห้างมันเลยแบบแน่นเพราะว่ากิจกรรมข้างนอกมันทำยากเพราะวันนี้มันฝนตกทุกคนเลยหลั่งไหลเข้าไปที่ห้างแล้วจะดูทรงดูเสื้อผ้าก็แบบว่า ใครหยิบตัวหนึ่งก็คือต้องต่อคิวยาวมากทุกคนนั่นแหละก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่สะดวกเลยทุกคน
ชิมก่อนไหม
ไม่ชิมครับ กินเลย แม่อิ่มแล้ว แต่วันนี้อยากกินกาแฟมาแล้วต้องได้กินกาแฟ <laughs>
โอ้มันห่อน อุ้ย
อันนี้ขนมปังกระเทียมนะ แต่ไม่ค่อยได้กลิ่นเยอะเนาะ แต่ว่ารสชาติได้ไหม ฮะ
Visst får du smaken av vitlök? Ja,
Luktar det lök? Det luktar inte.
det luktar inte men det smakar.
Det smakar lök.
Ja, lite.
Ja. ยื ทำไมยื <laughs> อร่อยไหม จำได้ไหมว่ากิน เอ๊ะกินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่วะ นานแล้วเนาะ
Ingenting.
อืม
Och det var.
ร้อนน้ำตาไหลเลยวะ
Jag trodde den var min.
กินเยอะๆหย่องเอ้ย
Ja.
กินครับกิน เดี๋ยวพาไปกินขนมอีก เดินไปเอากระดาษเด็กลงไป
Jag ska. Jag gör det.
<laughs>
Det är så mycket vitt kvar. Och det syns. Jag behöver äta mina. Du vet baggy Alex. Du vet det? Baggy Alex. Baggy Alex. Du hör.
Ja.
De är baggy. Alltså.
De är tight för dig.
Nej. Alltså jag drar ut dem så här mycket.
De sitter som mina.
Nej.
กินให้หมดเลยไปเอาน้ำมากินไปไปเอาน้ำล้างปากมันต้องล้างปาก
Så I wait. Va? Jag väntar. Vadå vänta? Jag tänker inte ställa dem. Oh my God, jag behöver
สี
Mamma, jag mår för tjock.
เอาออกมาดู สิ
Mamma, jag går. Den här fin.
ก็สวยอยู่
Tack så mycket.
ทุกคนดูเค้กร้านนี้ไหม <laughs> ดู น่ากินไหมทุกคนก็ไม่รู้อะไรมั่งนะลืมอ่านชื่อแต่ดูให้ดูหน้าตา ดูน่ากินเนาะกินกับกาแฟบางคนก็บอกได้กาแฟสักแก้วได้ฮอตช็อกโกแลตสักแก้วหนึ่งถามว่าลูกจะกินไหมลูกบอกว่ามันอิ่มแล้วแม่ก็เลยแบบว่าเดินดูเฉยๆแม่ก็บอกแม่ก็อยากกินกาแฟกับเค้กไงทุกคน ขึ้นบันไดเลื่อนมาดูร้านเสื้อผ้าร้านนี้ที่แบบแมทธิวเขาชอบซื้อยี่ห้อนี้เนาะทุกคน
ไม่กินอะไรเหรอ
ฮะ
ไม่กินอะไร
Oj. Den här såg
หวานมากไม่ใช่เหรอ มันหวานมากไหมอ่ะ
Ja. อร่อย
ลองชิมได้ไหม
อร่อย
อืม
Ja.
กาแฟ เอาบัตรใส่ยัง กินเลย
อันนี้คือต้องกลับมากิน
เอาลงข้างล่างแน่ตัว อย่าไม่ให้มันเห็นรถสิ
In 400 meters, left turn.